มีอะไรเหรอ สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับผม เป็นแบบไหนบ้าง ตะลา เหมือนไส้เนี่ยตะลา วันนี้น่าจะช่วงบ่ายลง พรุ่งนี้เช้าลงแน่นอน พรุ่งนี้เช้าน่าจะ สไลด์ อ๋อ อันนี้งานแก้ครับ แต่พรุ่งนี้เช้าน่าจะได้ลงครับ แต่ลงวันนี้เย็นๆ แหละ เดี๋ยวติดตามครับ บอกตรงนี้แหละ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาฝั่งด้านหน้ากันบ้างครับ ดึงข้างใหม่ครับ เอาลึกฝั่งนี้นะ ลึกฝั่งนี้ครับ แล้วก็จะเฉียงไปฝั่งโน้น มันน่าจะชันเกินไปครับ โอ้ ถ้าควายตกนี่ขึ้นไม่ได้หรอก มันชันเกินแล้วก็ลึก โอ้ ดูครับว่าลึกแค่ไหน เทียบกับรถมอเตอร์ไซค์นะ นั่นรถมอเตอร์ไซค์ครับ ว่า 10 กว่านั่นแหละนี่ เสี่ยอาม ธงชาติอะไร เพชรอังกฤษวะ อยู่ข้างหลังนะ โอ้ ทำงานไม่ได้พัก ไม่ได้หยุด ไม่ได้หย่อนครับ ทั้งปี ขนาดเขาหว่านข้าวเนี่ยยังไม่ทำอะไรเลย ทีมงานนี้นี่ โอ้ มาดูจุดจังหวะออกตัว แบบ โอ้ มันก็มีเสียวๆ อยู่นะ ออกตัวฝั่งนี้ครับ เดี๋ยวจะให้ดูหลุม เดี๋ยวมาดูแต่ละคันครับ <laughs> แต่ว่ามันก็ดินมันแน่นแล้วแหละ เขาใส่เยอะครับ น่าจะเป็นงานเหมา เทไม่ไกลมากครับ เห็นเขาไปแป๊บเดียวกลับมา น่าจะไม่เกินกิโล 2 กิโลครับ ประมาณนี้ ทางวิ่งสะดวกครับ ออกตัวจากนาตรงนี้ขึ้นถนนก็แค่ 10 กว่าเมตร JO7E สีน้ำเงินแก้ว คันนี้น่าจะอยู่หนองขอนใหญ่ครับ ผมพูดถูกไหม แต่ผมจำได้ว่าล้อเขาสีเหลืองๆ นะ น่าจะใช่นะ เดี๋ยวมาดูเขาออกตัวครับ อ๋อ หลายที่แล้วครับ ไหวไม่ไหว โอ้ ทำไมออกขาวๆ ควัน <laughs> โอ้ รถใช้งานเนาะ เอา จอดทำไม มีอะไรเหรอ สวัสดีครับ โอ้ สวัสดีครับผม เป็นแบบไหนบ้าง ตะลา เหมือนแซงเนี่ยตะลา วันนี้น่าจะช่วงบ่ายลง พรุ่งนี้เช้าลงแน่นอน พรุ่งนี้เช้าน่าจะสไลด์ อ๋อ อันนี้งานแก้ครับ แต่พรุ่งนี้เช้าน่าจะได้ลงครับ จะลงวันนี้เย็นๆ แหละ เดี๋ยวติดตามครับ บอกตรงนี้แหละ น่าจะสไลด์ตรงนี้แหละนี่ มันก็มาแก้ครับ มันชันเกินนะ เอา แต่คาดว่าน่าจะได้ลงอยู่ เดี๋ยวรอชมตอนต่อไปครับ ไม่รู้ว่าผมจะอยู่ถึงเย็นหรือเปล่านะ ตอนนี้ก็ประมาณสักบ่ายโมงแล้ว บ่ายโมงกว่าๆ น่าจะได้ลงอยู่ประมาณ 4 โมง เหลืออีกไม่กี่เที่ยวหรอก 320 วันนี้มาครบสูตรครับ ทีมงาน ส.ยืนยง มีเถ้าแก่อู๊ด มี 320 แล้วก็มีขาแรง เสี่ยตีครับ แล้วก็พี่เบิ้ม มีใครอีก พี่เบนซ์ คันไหนอะ นับถูกไหมเนี่ย โอ้ หลายคันครับ เดี๋ยวเราชมเขาเต็มครับพี่น้อง ชมไปเป็นคันเป็นคันครับ เอา น่าจะเต็มแล้วครับ ว่าไง 320 โอ้ ดันโลพี่น้อง นี่ โชว์เด็กๆ หน่อย <laughs> โอ้ ก็น่าจะวางสโลว์กลางครับ NPR น่าจะ 115 ครับตัวนี้ อ่ะ ต่อกันเลยครับ สายโหด ดูสายโหดออกตัวนะนี่ แดดมาแล้วพี่น้อง วันนี้ไม่รู้ว่าผมจะอยู่ถึงเขาลงไปหรือเปล่านะ แต่เขาบอกว่าน่าจะเย็นๆ ครับ บ่ายๆ เย็นๆ นั่นแหละ เดี๋ยวน่าจะมาพรุ่งนี้เช้าครับ โอ้ อ่ะ น่าจะเกือบได้ที่แล้วครับ โอ้ ชิวแท้ โอ้โห อ่ะ พบและสัมผัสตัวตึงมาแล้ว 7C 7C 5 สูบครับ ฮีโน่ ข้างหลังเป็นรูปอะไรนะ โอ้ หายหมดแล้วรูป บางคนก็เอาออกข้างหนึ่งแล้วด้านซ้าย อ่ะ ไปชมไปเลยครับพี่น้อง บรรยากาศยามบ่าย น่าจะได้ลงบ่อเย็นๆ ครับ เห็นเสี่ยว่างั้นนะ แต่ผมว่าผมน่าจะมาพรุ่งนี้เช้าแหละ วันนี้เดี๋ยวไปธุระก่อน ตอนเย็น โอ้ ลั่นจริง ผมยอมรับ <laughs> เดี๋ยวดูตอนจังหวะแกออกตัวครับนี่ ว่าจะให้แกลงหลุมอยู่นี่ สักสองสามหลุม <laughs> แมคโครก็ต้องแต่งขอบไป ยังไม่ได้แต่งนะครับ โยนดินไว้ก่อน เดี๋ยวจะขึ้นมาแต่งทีหลัง เพราะว่าไม่ได้ต้องการคูสระใหญ่มากครับ เอาแค่กั้นน้ำจากนาก็พอแล้ว เดี๋ยวมารอฟังท่อคันนี้ครับ นี่ โอ้ หลบหลุมอยู่ โอ้ มันจะแทงหม้อน้ำไหมกิ่งไม้เนี่ย กระบะก็น่าจะ 3 เมตร 60 ครับ 3 เมตร 60 ฝาน่าจะประมาณ 50 ความกว้าง 2 เมตร 2 เมตรหน่อยๆ น่าจะไม่เกิน 15 ครับ เดี๋ยวดูคันนี้ออกตัว เดี๋ยวปิดเกมกับคันนี้ครับพี่น้อง นี่เขาไปพร้อมกันเลย แกน่าจะไปกินข้าวแล้วเปล่า เห็นจอดรอไปพร้อมกันครับ น่าจะใช่อยู่ รอสักครู่ครับ อ้าว เราจะได้ที่แล้วครับ เอา ไปเป็นกับคันนี้แหละ เดี๋ยวตามมาถึงทาง <laughs> โอ้ ขาโหด ขาโหด ดุจริง ดุของแกจริงๆ หรือว่ายังไม่ขึ้น หรือว่าเรารอไปพร้อมกันนะ น่าจะไปกินข้าวแล้วครับ อู้ ตอดครับ น่าจะรอไปพร้อมกัน อ่ะ สำหรับคลิปตรงนี้ก็เดี๋ยวไว้เพียงแค่นี้ก่อนครับผม รับชมกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอให้ท่านโชคดี ในวันวิสาขบูชา บุญเดือน 6 ครับ สวัสดีครับ